ก็ขอต้อนรับสู่ Nutty Share Everything นะฮะตอนนี้เราอยู่ที่เกม PUBG Mobile หรือชื่อเกม Player Unknown Battleground มือถือฮะ ตอนนี้อยู่ที่ด่านรีวิกอีกแล้วนะฮะ จะไปที่ปราสาทเดคิวล่าครับ บอกเลยว่าถ้าลงเดคิวล่าเมื่อไหร่นี่ผมบอกเลย หมด ไม่อยากจะพูดแตก ยิงเป็นแตก ยิงเป็นแตกก็บอกเลย
อืม
อ๋อลืมครับ เราอยู่กับปาวานซุปนะครับ ไปครับ
ยอดโหดเหี้ยมจริง
ไปแล้ว
super good
เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นบทจอห์นวิกนะครับ ผมจะโหดนะครับ ดูความโหดของผม
ตีหนึ่งล่างเราเลย
นี่เลย ลงกลางเลย
สามตัว
กลางเข้าในเลย
เข้ากลางเลยเว้ยเฮ้ย
ปึ๊บ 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 ลูกสองด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
ลูกสองไปเลย
ปึ๊บ ไหนอะ ไหนอะ ใครลงมา ใครลงมา
อุ๊ย
โอ้โห เรียบเลยครับ
เป็นไงล่ะแตกเป็นแตก
easy สุไป easy สุไปลงที่เดิม easy สุไป ลงเก็บนี่ก่อน ลงนี่เก็บเก็บของเก็บเก็บของเก็บของเก็บของมัมพุก่อน easy สุไปจำชื่อไว้ครับทุกคน easy สุไป โอ้โหตดแตกเลยครับเล่นตึงจะ easy สุไปนะครับ ชื่อนี้จะจำไว้ ถ้าผมไม่ได้ฆ่าเขา อย่าเรียกผมว่านัด
ตายก่อนมันตายก่อนดู
easy สุไป ไปยัง ไปยัง
โอ้โหใจร้อนมาด้วยโอเคไม่มีปัญหา
มาฮะ เอียไปกลัว easy สุไป เราเจอกันแน่ เราจะได้เห็นดีกัน มา ฆ่าไปเลย
กำลังไปอ่ะ
easy สุไปอ่ะ easy สุไป ตอนนี้ทุกอย่างยังคงเงียบนะ ไม่มีอะไรครับตอนนี้ เมื่อกี้ลูกซองเป่าอย่างแรง ล้มเลยนะ แต่ว่าเขาเยอะกว่า อยู่ไหนอะเพื่อน เพื่อนช้าจังเลยอะ เร็ว
วิ่งไปเราต้องพร้อมๆนิดหนึ่งเด้
ไม่รู้ อัดช่องอยู่
โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงสักทีอ่ะ
มาฮะ โอ้โห ดวงหนึ่ง
แล้วได้ปืนไม่ชอบด้วยนะ ประเด็น
มาตรงนี้เลยครับนี่
Attack the mark.
ใส่เลย
โอ้ยมีคนทิ้ง เอ็ม สี่ ไว้สวยมาก
ผมผมทิ้งให้คุณเองครับผมรู้ว่าคุณชอบ ก่อนอื่นแหละมาขึ้นเมืองนี้ก่อน
ดีมาก
มาขึ้นเมืองกับผมก่อน เดี๋ยวจะรอดักยิงข้างล่างแล้วแต่ เอาไง
มีสิบตัวขึ้นไปเลย สิบตัวขึ้นไปเลยไปหาเลย
Ready go วิ่งหูวัดทันที ใช้การวิ่งประสานแบบ เอ บี ครับวิ่งซิกแซกแบบ จังหวะส่งบอลหนึ่งสองครับวิ่งไขว้กันหนึ่งสองสามปึ๊บ ชื่อปึ๊บวิ่งไขว้ชื่อ
ยึดกระแพงเดียวครับ
ชื่อ ระวังข้างบน มุมนี้โดนบ่อย
ข้างหน้าเรา
มุมนี้โดนบ่อย
มันยิงอยู่ปล่อยมัน
เราจะ
ไปครับไปครับ
ไปฮะไปเขานัวกันฮะดาวลอยดาวสายลอยฮะ โอ้โหโอ้โห ศพนี้สโมกฮะระเบิดควัน
เนียนๆไปครับเนียนๆไป
เราจะไปตุ๋ยฮะ นี่คือ
เนียนๆไป
นี่คือแผน เรียบร้อยครับตุ๋ยหนึ่ง ตุ๋ยหนึ่งครับ ดักไว้ก่อนฮะ
เหมือนจะไม่มีข้างล่างน่าจะอยู่ข้างใน
นี่ฮะ เป็นแผนตุยของผมอะ
เฮ้ยใครกระโดดอะ
ไม่ใช่ผม
เหมือนกระโดดเหยียบเหล็กอะเมื่อกี้
กระโดดเหยียบเหล็กโอ้โหเพื่อนผมหูดีเกิน
เอาสักกลัวเลยนะว่าจะอยู่ข้างบนเนี่ย
มีคนโดดร่มมีคนโดดร่มมีคนโดดร่ม
ไม่น่ามีป่ะข้างบนอะ โอเคทางขวา
เฮ้ยเฮ้ยข้างล่าง อยู่นั่นแหละนั่นแหละ เออ
น็อกน็อกน็อก
นานจังเหรออ้วน
ได้ปะเนี่ยคนเนี้ย
ไม่น่าใช่
easy เนี่ย easy
มีมาอีกแล้วมีมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มีมาอีกตัวหนึ่ง สวย
มีอีกแล้ว
มาอีกตัวหนึ่ง
โอ้โห
ข้างหลัง มาอีกสอง
โอ้โห
เจ็บมาก
อยู่ไหนอะ
มันลงไปข้างล่าง น้ำเหมือน ตัวเลยเหรอ เยอะไปป่ะ จะเข้าในเลย
อึอึอึ
โอเค
อึเลือดชุบหน่อยชุบหน่อยเลือดหมด
สวย
อีกสอง
อีกสองตัวนี้เงียบมาก
เขาจะมารอแจมเหมือนเราปะ
เราจะเกินไปเปล่า
ไปฮะไม่มีของเท่าไหร่เลย
ไปเราปล่อยเขาไปเถอะ
โอเค
ทาครีมไหม
อย่าไป
เดี๋ยวจ้าครับ
ครีมไม่มาสี
อย่าไปจองล้างจองผลาญเขาเลย
นี่ล่ะ
นี่เขาเรียกแล้ว
ลอย ไม่ ลอยน้ำ บ้าง
จองร้านจองผ่านเฉย
ขายต่อ
ไม่เอาไม่ทาน
ห้าสิบ
ไปลงมาลงมาลงมา
ไม่เอา อึ๊บไปแล้วเพื่อนเอ้ยโอ้โห กางร่มไม่ทัน
ลองทาดู
มันเป็นสูตร
ให้
ไม่เอา
กระปุกละพันห้า เขาก็ไม่ใช้
ตรงที่เราวิ่งมามีคนยิงตอนแรก
นี่ยังไม่ใจจัง
จะเสร็จแล้วตอนแล้วครับพร้อมฮะพร้อมบีแหละ
เร็ว
จังหวะนี้ อยู่ไหน อยู่ไหนขอแค่บอก ฮึบฮึบนี้มาดิมังกร เออ จริงๆแล้วเกม พับ จี ถือว่า เป็นเกมที่เอาชีวิตรอดครับ แต่โทษทีครับเรามันหักมุม เรามันต้องทะลวงใช่ไหม มันคือเกมตีรันฟันแทง
เรามันไม่รอดชีวิตครับ
<laughs> อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยมีคนเปิดไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปข้างหน้า
เฮ้ย
มา
ไปแล้วครับโอ้ตีรันฟันแทงไปทั่ว
แตกหัวแตก
มาดิมาดิเอาละครับจังหวะนี้
ไล่ไปไล่ไปไล่ไป
ได้เปิดภูเขาเผากระท่อมจังหวะนี้ จังหวะนี้อุ๊ยอุ๊ยเจอยิงหลบโอ้โหล่วงมาครับโอ้โห
เช้ามาสักครู่ให้กินเอาไหม
มาครับ โอ้โห รับบทรับบทยิงล่วงมาครับ สักครู่นะเดี๋ยวแตกอีก
ไม่เอาวีดอมนะ
เดี๋ยวแตกอีก
วีดอมแม่ง ยิงไม่ได้
โอ้ยมีอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะ เอ อยู่ไหนกันนะ สิบเก้าคนได้อยู่ airdrop กันไหมล่ะไม่ได้ไป airdrop นานแล้วเนี่ย ไปฮะไปเล่น airdrop โดดน้ำได้ปะม้า
แป๊บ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 
โดดได้ปะ
อ่ะปัดได้
โดดได้ไหมม้า
ถึงโดดถึงถึงนู่นฝั่งถึงฝั่งถึงฝั่ง
ถึงเหรอ เฮ้ยโอ้โห
โอ้ยตายอะไร
โอ้ม้าเสียงเกินม้าลุยน้ำ
เดินยังเร็วกว่า
มาฮะ มีคนไหม อุ้ย มีอะไรไหม
อุ้ยขออันเนี้ย
เชิญ
ที่รักเลย
มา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  มาเดี๋ยวเดี๋ยวตาย มีคนเดิน
ยิงดิ
ข้างล่างข้างล่าง เจ็บหนัก ไป ขึ้นมา
เฮ้ยอยากได้กระสุนนะ ไม่พอเล่น
อืมกระสุนอะไร
ทอง
เจ็ดจุดหกเหรอ
อยากได้ scope ด้วย scope สี่
มีสโคปอะไรไหม
มีสอง
โอ้โหจบละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยหาเอา
สีขาว
ชิวชิว
อืม
สี ขาวสีดำ
กดเลย
เอกไม่สี
สีขาว อยู่ไหนประเทศไทยผมให้หมดเลยผมจะคว้าแชมป์ครับรอบเนี้ย เฮ้ยข้างหน้ามาว่ะ ดูเอ้ยเอ้ยอุ้ยข้างหลังเราก็มีมาดูดีกว่าว่าการสู้กันของม้าสองตัว โอ้โหโอ้โห
สองตัวสองตัว
โอ้โหเข้าวงก่อนปะ
สองข้างบนสองข้างบน
แต่ยิงกับเพื่อนผมดิยิงกับเพื่อนผมดิ ยิงกับเพื่อนผมดิ ก็คือไม่ได้ฆ่าเลยครับเราจะขี่ม้าชีวิตเนี่ย มันทำอะไรแล้วขี่ม้าอย่างเดียว
ขี่ม้าส่งเมืองครับ
ขี่ม้าส่งเมืองอะไรขี่ม้าส่งมึงอ่ะ
ข้างหน้าเรามีนะเมื่อกี้ ชิดแล้วชิดแล้วชิดแล้ว
Help!
เจ็บมาก
อืม
เจ็บ
อืม
มากๆ สวยหมดแล้ว
หนีตัวไกล
เดี๋ยวไกลๆ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ชิดอยู่นะชิดอยู่ชิดอยู่ชิดอยู่
ไม่ต้องไม่ต้องคาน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 
ยิงเลยยิงเลยยิงมา มันวิ่งมาแล้ววิ่งมาซ้ำกูแล้ว
โอ้เจ็บเจ็บ
โอ้ยแชมป์แน่เลยตอนนี้ ไปชุบได้นะมันน่าจะเป็นบอท โอ้โหตายแล้ววง
โอ้โห งานนี้ บอกเลยว่าบันเทิงครับ
มึงต้องปั๊มยาแล้วก็มารับ
บอก
ไม่ไหวอ่ะ ไม่แชมป์แล้ว
เออเฮ้อโอ้โหยืนอย่างนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะแม้ว่าเรื่องที่สอง เราทำดีที่สุดแล้วครับ
ตัวที่สอง
โอ้โหจบแล้วฮะ แล้วติดตามกันใหม่ครับ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนฮะบ๊ายบายฮะ
<chuckles>